สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการทบทวนการใช้สูตร diff นะครับคำว่า diff ก็มาจาก differentiation ซึ่งก็คือการหาอนุพันธ์ สำหรับคนที่จำได้อยู่แล้วก็ไม่ได้จำเป็นจะต้องดูคลิปนี้เลย เพราะว่าไม่ได้มีเนื้อหาใหม่นะครับ แค่การทบทวนเฉยๆคนที่จำได้บ้างไม่ได้บ้างก็เลือกดูเฉพาะบางข้อที่ลืมก็แล้วกันนะครับ โอเคครับ ขอเริ่มเลยนะครับ มาดูข้อหนึ่งครับ ก็คือโจทย์กำหนดมา fx คือ x กำลังสามส่วน x กำลังสองบวกหนึ่งแล้วให้หา f prime สองกับ f double prime สองเนี่ย ก็นั่ง diff ตรงๆ โดยใช้สูตรที่เราท่องไว้แล้วครับ อันนี้มันเป็นผลหารก็ท่องเป็นล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองนะครับ ก็เป็นล่างนะครับ แล้วก็ diff บนนะครับ แล้วก็ลบกับบน diff ล่างนะครับ ส่วนล่างกำลังสองคิดเลขออกมาก่อนก็ได้นะครับ ก็จะมี สาม เอ็กซ์ กำลังสี่บวก สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบกับ สอง เอ็กซ์ กำลังสี่ ออกมาเป็น x กำลังสี่นะครับ แล้วก็บวกกับ สาม เอ็กซ์ กำลังสองนะครับ ดังนั้น f prime สองนะครับ ก็แทนสองเข้าไปเลยนะครับสองกำลังสี่เป็นสิบหกแล้วก็ ใส่สอง สอง สี่ สี่ สาม สิบสองนะครับ มันก็ตอบเป็นยี่สิบแปดส่วนยี่สิบห้าแค่นี้นะครับ แล้วเขาให้หา f double prime สองด้วย เราก็เอา f prime x มา diff ต่อแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้ f prime x ของเรานะครับ มันอยู่ในรูปนี้ก็คือหารกันอีกดีงั้นเราก็ท่องสูตรเดิมครับ ล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสอง ตอน diff ล่างก็อย่าลืมท่องสูตร diff u ยกกำลัง n นะครับ ก็จะเป็น n นะครับ แล้วก็ u ยกกำลัง n ลบหนึ่งแล้วก็ du by dx นะครับ แล้วก็ส่วนล่างกำลังสองก็คือ x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสี่ อันนี้อาจจะดูตัวเลขเยอะหน่อยแต่นี่คือผมก็ตั้งโจทย์เป็นตัวเลขจำลองนะ อ่าก็ใส่สองเข้าไปเลย ก็สอง สองบวกหนึ่ง ห้าก็เป็นยี่สิบห้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ ใส่สองเข้าไปอีกสอง สามเป็นแปด แปด สี่ สามสิบสองนะครับ หก สอง สิบสองลบกับ สิบหกนะครับอันนี้บวกนะครับ ห้า สี่ ก็หกร้อยยี่สิบห้านะครับเนี่ยแล้วก็ที่เหลือก็นั่งคิดเลขไปก็จะจบข้อหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแค่การทบทวนดังนั้นก็ผมก็ ขอไปเร็วนิดนึงนะครับจบข้อหนึ่งแล้วดังนั้นไปข้อสองเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอลบก่อนเลยนะครับ ต่อไปมาดูข้อสองครับ ก็คือโจทย์เนี่ยกำหนด fa เท่ากับหนึ่ง f prime a เท่ากับสอง f double prime a เท่ากับสามและให้หาตัวนี้นะครับ เมื่อ f กำลังสองเนี่ยหมายถึงว่า fx ทั้งหมดกำลังสองนะ อ พอเป็น fx ยกกำลังสองเนี่ยเวลา diff ก็คือเราต้องสูตร diff u ยกกำลัง n นั่นแหละ ดังนั้นอพอ diff ตัวเนี้ยยกกำลังสองนะครับ หรือ diff f f กำลังสองเนี่ย นะครับ นะครับ diff f กำลังสอง หรือหรือที่เขาเขียนเป็น x สอง prime เนี่ยนะครับ เราก็ท่องสูตร diff u ยก n ก็จะเป็น n u ยก n ลบหนึ่ง du by dx นะครับ ดังนั้น f กำลังสอง prime ที่จุด a ก็เลยออกมาเป็น สอง fa f prime a แล้วก็ใส่ตามที่เขาบอกมานะครับ fa ตอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ f prime a ตอบสอง ส่วน f double prime a ไม่ได้ใช้นะครับ อาจจะ ก็อาจจะใส่เกินมาหลอกๆไว้เฉยนะครับนี่ตอบ สี่ เสร็จแล้วข้อ สอง ต่อไปข้อ สาม ครับก็คือเป็นแนว กฎลูกโซ่เนี่ย ใครลืมก็ดูเต็มๆในคลิปก่อนหน้านี้ได้นะครับ แต่ว่าสูตรก็คือ fog prime x เนี่ยนะครับ มันคือ f prime ที่ gx คูณกับ g prime x นะครับ นั้น fog prime ที่ศูนย์เนี่ยก็จะเป็น f prime g ศูนย์ คูณ g prime ศูนย์นะครับ แล้วก็ใส่ข้อมูลตามที่เขาให้มานะครับ g ศูนย์นะครับ มันมี f ศูนย์เป็นหนึ่ง f prime ศูนย์เป็นสอง g ศูนย์เป็นศูนย์แล้วก็ g prime ศูนย์เป็นสี่ เราเราตรงนี้มี g ศูนย์เราก็ใส่ g ศูนย์เท่ากับศูนย์เข้าไปนะครับ มันก็ออกมาเป็น f prime ศูนย์ส่วน g prime ศูนย์ก็กำหนดมาตรงนี้นะครับว่าเท่ากับสี่ เราก็ใส่คูณสี่เข้าไป แล้วก็ f prime ศูนย์กำหนดมานี่ว่าคือสองนะครับ ก็ออกมาเป็นสองคูณสี่ ก็เลยตอบแปดก็จบข้อสามนะครับ โอเคครับ ไปถัดไปเลยนะครับ ข้อ สี่ ก็คือให้ diff นั่นแหละ ก็คือบอกแล้วว่าอันนี้คือทบทวนสูตร diff นะครับ เมื่อให้ y เป็นฟังก์ชันต่างๆดังต่อไปนี้ มีหลายฟังก์ชันนะครับที่บางอันอาจจะซ้ำอันเดิม ผมทำจากอันง่ายก่อนละกัน เดี๋ยวผมตั้งเบอร์ไว้ก่อนนะ อันนี้ถือว่าเป็นข้อ หนึ่ง ในหน้านี้ ข้อ สอง ข้อ สามละกัน อันนี้ อันนี้ข้อ สี่ อันนี้ข้อ ห้าละกันนะครับข้อ สาม น่าจะสั้นที่สุดนะ ข้อ สาม เนี่ย diff diff log นะครับ diff log x ได้หนึ่งส่วน x เนี่ยที่เราท่องมาแล้วนะ อ่านั้น diff ln u ตรงนี้ diff ln u ได้หนึ่งส่วน u du by dx นะครับนั้นข้อ สาม y prime หรือ dy by dx เนี่ยนะครับ diff ln u ได้หนึ่งส่วน u ครับ แล้วคูณกับ du by dx ก็ diff x กำลังหกได้ หก x กำลังห้า แล้วก็ หก x เสร็จแล้วนะครับ ก็ตอบแค่นี้เลย หก x กำลังห้าบวก หก x เสร็จข้อ สาม นะครับ ต่อไปข้อ ห้า ก็ดูง่ายนะครับ ข้อ ห้า เนี่ย มันมันคูณกันอยู่ ดังนั้น เราก็ท่องเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ สองเป็น constant ก็ ดึงออกมาไว้ก่อนเลยก็ได้นะครับสอง แล้วก็ ข้างในก็คือตัวนี้นะครับสองตัวนี้คูณกัน ท่องเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้านะครับ ดังนั้นก็ออกมาเป็นหน้านะครับ แล้วก็ diff diff หลัง ตอน diff หลังครับ diff ตัวหลังเนี่ยนะ ก็คือ diff e กำลัง u นะ ก็ออกมาเป็น e กำลัง u คูณ du by dx ดังนั้นก็ต้องออกมาเป็น นะครับ diff e กำลัง u ได้ e กำลัง u คูณ du by dx ก็ตอบ สอง x นะครับนี่หน้า diff หลังเสร็จละ ต่อไปบวกหลัง diff หน้านะครับ เดี๋ยวลบกัน หลังก็คือตัวนี้ diff x ได้หนึ่งอันนี้เสร็จแล้วเรียบร้อยก็คิดเลขออกมานะครับจะเอาสองคูณเข้าไปหรือว่าไม่ไม่คูณก็ได้นะครับ ตามใจ จะดึง e กำลัง x กำลังสองมาก็ได้ หรือว่าไม่ดึงก็ได้นะครับ ก็จบแค่นี้สำหรับข้อ ห้า โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับ ข้อ สาม ข้อ ห้า เสร็จแล้ว ต่อไปครับ ข้อ สี่ เนี่ยครับ ข้อ สี่ เป็นตัวที่ผมใส่ไว้ในคลิปก่อนหน้านี้แล้วว่าเวลามันมีฟังก์ชันคูณหรือหารกันหลายตัวเนี่ย เราใช้สูตรการ diff ทีละตัวได้นะครับ ดังนั้นข้อ สี่ เนี่ยผมจะไม่ได้พูดละเอียดนะครับ เพราะว่ามีในคลิปก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ก็คือ diff ทีละตัวไปเลยนะครับ แต่ในกรณีข้อ หนึ่ง กับ สองนี่แหละที่ว่ายังไงก็คงต้อง take log นะครับ เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชัน อย่าไปท่องเป็น diff u ยกกำลัง n นะครับในข้อ หนึ่ง ข้อ สอง เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชันนะครับ โอเคอ่าอย่าอย่าอย่าท่องสูตร diff a กำลัง u ด้วย เพราะว่า a กำลัง u หมายถึงว่า a เป็น constant u เป็นฟังก์ชัน ส่วน diff u ยกกำลัง n หมายถึงว่า u เป็นฟังก์ชัน n เป็น constant อย่างเงี้ยนะครับ แต่นี้เป็นฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชันยังไงก็ต้อง take log นะครับ โอเคมาดูข้อ หนึ่ง ครับ มันเป็น y เท่ากับ x ยกกำลัง x ทั้งหมดกำลังสองนะครับ ซึ่งซึ่งในที่นี้ก็คือเอา สอง คูณก็เป็นอย่างนี้ได้นะครับ ส่วนในข้อ สองเนี่ยมันเป็น y เท่ากับ x กำลัง x กำลังสองซึ่งซึ่งไม่ไม่ได้เหมือนกับข้อ หนึ่ง นะครับ เช่น เช่นเวลา x เท่ากับสมมุติ x เท่ากับ สอง แล้วกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวมันไม่เหมือนนะ x เท่ากับ สาม แล้วกัน ข้อแรกเนี่ยหมายถึงว่ามันเป็น สามกำลังสามทั้งหมดกำลังสองซึ่งก็คือ สามกำลังหกนะครับ แต่ว่าข้อนี้มันจะเป็น สามกำลังสามกำลังสองซึ่งเราต้องคิดตัวนี้ก่อนก็เลยเป็น สามกำลังเก้าอย่างนี้นะครับ ดังนั้นข้อ หนึ่ง ข้อ สอง ไม่ได้เหมือนกันนะครับ โอเค เข้าใจโจทย์แล้ว ดังนั้นก็มาเริ่มทำเลยแล้วกันนะครับ ก็คือถ้ามันเป็นฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชันยังไงเราก็ต้อง take log ครับ จาก y เท่ากับ x ยกกำลัง สอง x เนี่ย ก็ใส่ log y เท่ากับ สอง x log x เนี่ยนะครับอ๋ออย่าลืมท่องสูตรนะครับ ซึ่งคลิปที่แล้วก็บอกไปแล้วเหมือนกันนะครับ พวก log m คูณ n เท่ากับ log m บวก log n log m ส่วน n เท่ากับ log m ลบ log n แล้วก็มี log m ยกกำลัง a เอา a ลงมาเป็น a log m เนี่ยพวกนั้นนะครับ ดังนั้นตรงนี้ผมใส่ log ปุ๊บเอาผมเอา สอง x ลงมาก็จะเป็น สอง x log x ทันที แล้วก็ผมก็ diff ไปตามปกติเลยครับ diff ln y ก็ หนึ่ง ส่วน y dy by dx นะครับ แล้วก็อันนี้ท่องสูตรเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าแล้วกันนะครับ ก็ สอง x diff ln x ได้ หนึ่ง ส่วน x บวกหลัง diff หน้า diff สอง x ได้ สอง แค่นี้นะครับ ดังนั้นตรงนี้ก็คือ สอง บวก สอง ln x แล้วก็เราต้องการหา dy by dx นะครับ โจทย์โจทย์ต้องการหา dy by dx ไม่ใช่ไม่ใช่แค่ หนึ่ง ส่วน y dy by dx ดังนั้นเราย้ายข้างไปเป็น dy by dx ก็จะเป็นเอา y คูณนะครับ เป็น สอง บวก สอง ln x แล้ว y ของเราตามโจทย์นี้คือตัวนี้นะครับ ดังนั้นก็ออกมาเป็น x กำลัง สอง x คูณกับ สอง บวก สอง ln x นั่นเอง ก็จบข้อนี้ ต่อไปข้อ สอง ครับ ก็เหมือนกันครับ เราต้องอ่า take log แน่นอน เพราะว่ามันเป็นฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชัน ไม่ใช่ไม่ใช่ฟังก์ชันยกกำลัง constant หรือ constant ยกกำลังฟังก์ชันนะครับดังนั้น take log นะครับ ก็ log y ก็เท่ากับ log ของ x กำลัง x กำลังสองและที่ผมบอกไปว่ากรณีอย่างนี้เนี่ย เลขชี้กำลังของ x คือ x กำลังสองไปเลยนะครับ ไม่ใช่ สอง ตัวเดียว ดังนั้นเวลาเอาลงมามันคือ x กำลังสอง ln x อย่างนี้ แล้วก็ diff ตามปกติครับ diff ln y ครับ diff ln u ได้หนึ่งส่วน u du by dx นั้น diff ln y ก็หนึ่งส่วน y dy by dx นะครับ อันนี้มันคูณกันอยู่นะครับ x กำลังสอง ln x เอาท่องเป็นหน้า diff หลังบวกหลัง diff หน้าก็เป็น x กำลังสอง diff ln x ได้หนึ่งส่วน x บวกหลังแล้วก็ diff หน้า diff x กำลังสองได้ สอง x นะ คิดเลขออกมาครับ อันนี้เป็น x แล้วก็ สอง x ln x อันนี้หนึ่งส่วน y dy by dx ก็เอา y คูณทั้งสองข้างก็จะได้คำตอบนะครับ ก็ออกมาเป็น y คูณกับ x บวก สอง x ln x y คือ x กำลัง x กำลังสองก็ใส่เข้าไปครับ ก็จะได้คำตอบที่ต้องการนะครับ จบข้อสองครับ ถัดไปครับ เหมือนเดิมครับ ผมตั้งอันนี้เป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามแล้วกันนะครับ มาดูข้อหนึ่งเนี่ย เหมือนเดิมครับเป็นฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชันใคร เข้าใจแล้วก็ไปดูข้อถัดไปเลยก็ได้นะครับ อันนี้ ผม take log สองข้างแล้วก็ดึงลงมานะครับ แล้วก็ diff เลยครับ diff ln y นี่หนึ่งส่วน y dy by dx พอ diff ข้างขวาก็หน้า diff หลังนะครับ diff ln u ได้หนึ่งส่วน u นะครับ คูณกับ du by dx นะครับ นี่หน้า diff หลังเสร็จละต่อไปก็หลัง diff หน้านะครับ ก็จะออกมาเป็น สอง x ก็เสร็จละ ก็คิดเลขไปนะครับ ก็จะเป็น สอง x กำลังสามบวก สี่ x นะครับ ส่วน x กำลังสองบวก สาม x บวกกับ สอง x ln x กำลังสองบวก สาม x อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่านี่คือหนึ่งส่วน y dy by dx เราก็เอา y คูณทั้งสองข้างนะครับ ก็เป็น y แล้วก็ก๊อปอันเดิมลงมานะ แล้วก็อย่าลืมว่า y คือตัวนี้ แล้วก็ก๊อป y มาก็เป็น x กำลังสองบวก สาม x คูณกับ x กำลังสองบวกสอง แล้วก็ก๊อปที่เหลือ ก็จะจบข้อหนึ่งนะครับ โอเคครับ เพราะว่าที่ผมบอกว่าเป็นคลิปช่วยทบทวนเฉยๆนะ ดังนั้นผมอาจจะเขียนเร็ว แล้วก็ ลบเร็วนะครับ ใครตามไม่ทันกดพาสเอาเองแล้วกันนะครับ ข้อหนึ่งผมลบเลยนะครับ ต่อไปมาดูข้อสองครับ มันเป็น e ยกกำลัง cos x อ่านี่ไม่ใช่ฟังก์ชันยกกำลังฟังก์ชันแล้ว เราก็อาจจะท่องสูตรได้ตามปกติก็คืออ่าเป็น diff e ยกกำลัง u นะครับ diff e กำลัง x ได้ e กำลัง x ดังนั้น diff e กำลัง u ก็เป็น e กำลัง u du by dx นะครับ ดังนั้นข้อสองเนี่ย diff e กำลัง u ได้ e ยกกำลัง u นะครับ คูณกับ du by dx นะครับ แล้วก็อันนี้ก็ diff sin ได้ cos diff cos ได้ลบ sin นะ อันนี้ diff cos u ก็ลบ sin u du by dx นะครับ ลบ sin u du by dx ตอบสองนั้นก็เสร็จออกมาเป็นลบสอง sin สอง x e ยกกำลัง cos นะครับ สอง x นะครับ ใส่วงเล็บแล้วกันจะได้ไม่ปนกันนะ อย่างนี้ อ่ะ โอเค เรียบร้อย จบข้อสองนะครับ ต่อไปครับ มาดูข้อสามนะครับ Diff sin square root x ก็ diff เหมือน diff sin u เนาะ diff sin ได้ cos ดังนั้น diff sin u ก็เป็น cos u du by dx นะครับ ก็เป็น cos square root x แล้วก็ diff square root x นะครับ คูณกันนะครับ ต่อมาอันนี้ครับ ก็ท่องเป็น diff square root u นะหรือคือ u กำลังหนึ่งส่วนสองเนี่ยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค อ่าอย่าลืมครับ diff square root u ออกมาเป็นอะไรนะครับ มันคือ u กำลังหนึ่งส่วนสองนั้นก็เลยออกมาเป็น n แล้วก็ u ยกกำลัง n ลบหนึ่ง du by dx นะครับ ซึ่งก็คือหนึ่งส่วนสอง square root u du by dx นะ สรุป diff square root u ได้หนึ่งส่วนสอง square root u du by dx นะครับ ดังนั้นอันนี้ออกมาเป็น diff square root x ก็เป็นหนึ่งส่วนสอง square root x นะครับ diff square root u ได้หนึ่งส่วนสอง square root u du by dx ครับ diff sin ได้ cos นะครับ อ่ะก็เสร็จแล้ว ก็เขียนให้เรียบร้อยก็ได้ เสร็จเรียบร้อย อ่ะก็จบข้อสามนะครับ ข้อหนึ่งครับ diff sin ทั้งหมดยกกำลังสี่ก็ท่องเป็น diff u ยกกำลัง n ก่อนนะครับ ก็เป็น dy by dx เนี่ย diff u ยก n ก็จะเป็น n แล้วก็ u ยกกำลัง n ลบหนึ่ง นะครับ du by dx นะครับ บางที เขียนไปพูดไปแล้วลืมเองว่าทำถึงไหนนะ n u ยก n ลบหนึ่ง du by dx โอเค แล้วก็นี้ก็ท่องสูตรต่อครับ diff sin ได้ cos เนาะ diff sin u ก็เป็น cos u du by dx นะครับ du by dx คูณสองนะ ก็ใส่มาเป็นแปดเสร็จเรียบร้อย ต่อไปมาดูข้อสองเลยนะครับ ข้อสอง diff sin อันนี้ มันมันอยู่ข้างในนะครับ ไม่ใช่ sin กำลังสี่เนาะ ดังนั้นท่องคนละแบบ อันนี้มัน sin u นะ มันอยู่ข้างใน อัน diff sin u ก็จะเป็น cos u du by dx นะครับ diff sin ได้ cos นะ ก็เป็น cos u du by dx แล้วก็ อันนี้ก็ท่องสูตร diff u ยก n นะ ก็จะเป็น n แล้วก็ u ยกกำลัง n ลบหนึ่ง du by dx ตอบสองครับ ก็เสร็จเรียบร้อย จัดรูปก็ออกมามีแปดนะครับ แล้วก็ สอง เอ็กซ์ บวกสามยกกำลังสี่คูณกับ cos สอง เอ็กซ์ บวกสามยกกำลังสี่นะครับ เสร็จละ ต่อไปข้อสามครับ diff arc sin อย่าลืม diff arc sin ได้หนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ x กำลังสองนะครับ อัน diff arc sin u ก็เป็นหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ u กำลังสองคูณ du by dx นะครับ เป็นหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ u กำลังสองก็คือ อ่าอันนี้อันนี้คือ u นะครับ diff arc sin u อยู่นะ ก็เป็นหนึ่งส่วน square root หนึ่งลบ u กำลังสอง คูณ du by dx นะครับ diff square root x ได้หนึ่งส่วนสอง square root x นะครับ ก็จบ ก็หนึ่งส่วนสอง square root x square root หนึ่งลบ x เสร็จข้อสามนะครับ ข้อหนึ่งครับ มันเป็นฟังก์ชันหารกันก็ท่องสูตรเป็นล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนล่างกำลังสองนะครับ ก็ล่างนะครับ แล้วก็ diff บน diff arc tan นะครับ diff arc tan x ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x ทั้งสองนะครับ อันนี้ล่าง diff บนเสร็จแล้ว แล้วก็ลบบน diff ล่างนะครับ แล้วก็ส่วนล่างกำลังสอง ก็เสร็จแล้วนะครับ อันนี้อันนี้ตัดกันเหลือหนึ่งนะ ก็หนึ่งลบ สอง x arc tan x นะครับ ส่วน x กำลังสองบวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง ต่อไปข้อสองครับ อ่ามันเป็นมันเป็น log นะ diff log u เนี่ยนะ ได้หนึ่งส่วน u du by dx เนี่ยนะครับ diff diff ln เนี่ยนะ diff ln u ได้หนึ่งส่วน u นะครับ ครับหนึ่งส่วน u du by dx อ่าตรงนี้ตรงนี้ก็ก๊อปไปนะ คูณกับตรงนี้ อันนี้เราก็เรารู้ละ diff arc tan ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก x ทั้งสองดังนั้น diff arc tan u ก็หนึ่งส่วนหนึ่งบวก u ทั้งสอง du by dx นะครับ อ่าอันนี้ก็ก๊อปมาเป็น arc tan สอง x diff arc tan u ได้หนึ่งส่วนหนึ่งบวก u กำลังสองนะครับ คูณกับ du by dx ก็คูณสอง ก็เสร็จนะครับ ก็ที่เหลือนั่งจัดรูปไปนะครับ ตัวเศษก็มีสอง ข้างล่างมี arc tan สอง x คูณอยู่กับหนึ่งบวก สี่ x กำลังสองก็จบแค่นี้นะครับ ก็น่าจะทบทวนพอสมควรแล้วนะครับ ก็คือที่เหลือก็แค่ไปฝึก ใช้สูตรเยอะๆ แล้วก็จะจำสูตรได้ทำโจทย์ได้คล่องขึ้นนะครับ ใครยังไม่ได้กด subscribe ก็ กด subscribe เพื่อติดตามคอนเทนต์อื่นๆต่อไปในอนาคตนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ